สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีพฤษภประจำปักหลังของเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ ไอ ดี ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีพฤษภประจำปักหลังของเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านผู้ชมที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านผู้ชมที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่แห่งการดูดวงมากๆเลยนะครับดังนั้นยังคงต้องการกำลังใจจำนวนมากจากทุกๆท่านนะครับหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงกันนะครับผมขออนุญาตแนะนำคลิปเรื่องเล่านะฮะของผมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเราบางคนยิ่งทำบุญยิ่งได้ยิ่งรวยแต่ทำไมบางคนยิ่งทำบุญกลับยิ่งแย่มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหามากมายตามมานะครับหากท่านผู้ชมอยากรู้ลองเข้าไปชมคลิปเรื่องเล่าทำดีทำไมถึงไม่ได้ดีดูนะครับแล้วท่านจะได้คำตอบนะฮะคลิปดังกล่าวนั้นมีความยาวประมาณ ห้าสิบ นาทีด้วยกันเล่าโดยผมอาจารย์นุนะครับหากว่าท่านสนใจผมได้นำลิงก์ของคลิปดังกล่าวนะครับมาฝากไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ หรือหากว่าท่านสนใจอยากจะชมคลิปเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆของผมด้วยนะครับผมได้แยกเป็นแบบ playlist เรื่องเล่าไว้ในช่องเปลวเทียนพยากรณ์แล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้เลยนะครับและเมื่อชมคลิปจบแล้วฝากติชมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ไพ่ใบแรกนะครับ King of Wands นี่นะครับเป็นตัวตนของผู้ที่เกิดราศีพฤษภได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับต้องบอกได้เลยนะฮะว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีพฤษภนั้นนะครับทั้งชายและหญิงเป็นคนที่มีเสน่ห์มีอุดมการณ์นะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่อนข้างอารมณ์ดีนะครับชอบสนุกสนานเฮฮาใจดีแล้วก็เห็นอกเห็นใจนะครับผู้ที่อยู่ในฐานะที่ลำบากกว่าตนนั่นเองชอบเสนอแนะแนวความคิดแปลกใหม่ให้กับใครต่อใครโดยไม่ต้องขอร้องนะครับแต่ว่าไอเดียของเขานั้นบางทีอาจจะแปลกแหวกแนวจนคนที่ยึดติดอยู่กับรูปแบบกฎเกณฑ์เก่าๆนี่นะครับคิดว่ามันออกจะเสี่ยงจนเกินไปนั่นเองนะครับเรื่องของเรื่องก็คือเขาออกจะมองอะไรอะไรไปในแง่ดีไปหมดนะครับไม่ค่อยที่จะละเอียดรอบคอบมากนักแต่ว่ามีวาทศิลป์ในการพูดจาให้คนนั้นคล้อยตามได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่สามารถหาเหตุผลมาสนับสนุนโครงการอันแสนที่จะเลิศหรูอย่างหนักแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขามักจะคาดการอะไรไม่เคยผิดพลาดเสมอๆนะครับชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความกระตือรือร้นค่อนข้างสูงนะครับพร้อมที่จะทดลองสิ่งแปลกใหม่เสมอเนื่องด้วยเป็นคนที่มีจินตนาการก้าวไกลกว่าใครนั่นเองนะครับเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่โดดเด่นอยู่ในงานนะฮะเนื่องด้วยเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยเข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็เป็นนักต่อรองเป็นคนกลางที่ดีมากๆมีความเป็นพ่อที่ดีนะครับเป็นคนอารมณ์ดีใจดีแต่ว่าในบางครั้งนั้นก็อาจจะใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเอาตัวเองเป็นใหญ่เช่นกันนะครับผมผมก็ถือได้ว่าไพ่ใบแรกใบนี้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับดังนั้นชาวราศีพฤษภครับในช่วงปลายเดือนตุลาคมนั้นผมบอกได้เลยว่าดวงการงานของท่านมีโอกาสนะครับผมที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหัวหน้างานก็อาจจะเลื่อนขั้นไปเป็นผู้จัดการผู้จัดการก็อาจจะเลื่อนขั้นไปเป็นผู้อำนวยการอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับท่านที่เป็นข้าราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนั้นท่านมีข่าวดีอย่างแน่นอนมีเรื่องที่ดีอย่างแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งของท่านนั่นเองนั่นหมายความว่าท่านจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนคุณผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะครับอย่างไพ่ราชินีไพ่ใบนี้นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคุณนายคนใหม่นั่นเองนะครับดวงเป็นคุณหญิงคุณนายเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้หญิงชาวราศีพฤษภครับคราวนี้ผมมาคุยกันถึงเรื่องงานต่อเลยก็แล้วกันนะครับว่าถ้าท่านที่เป็นลูกจ้างนะครับเป็นพนักงานโดยทั่วไปนั้นผมก็บอกเลยนะครับว่างานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ดีกว่าเดือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับอย่างไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่สองไม้เท้าไพ่ใบนี้เป็นไพ่สามไม้เท้านั่นก็หมายว่าตัวท่านเองนั้นมีแบ็คนะครับมีผู้ใหญ่นะฮะให้การสนับสนุนเรื่องงานของท่านนั้นมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะครับท่านที่ทำงานอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับบางท่านนั้นทุ่มเทมาใช้เวลามานานแล้วจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวท่านนั้นจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานนะครับผมซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเกี่ยวกับทางด้านของงานนะครับส่วนเรื่องของปัญหาและอุปสรรคในชีวิตในช่วงของเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีพฤษภนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่หกดาบนะครับแม้ว่าไพ่ดาบถ้าหากว่าอยู่ในไพ่ยิปซีนี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับอุปสรรคเป็นไพ่เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าไพ่หกดาบของชาวราศีพฤษภนี่นะครับถือว่าเป็นอุปสรรคอ่อนๆนะฮะเป็นอุปสรรคที่ไม่มากเท่าไหร่สามารถที่จะก้าวข้ามได้หรือไม่สามารถที่จะฟันฝ่าไปจนประสบผลสำเร็จได้นั่นเองนะครับ ท่านที่ตกงานนะครับผมท่านที่ว่างงานท่านมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับบริษัทต่างชาตินะครับผมหรือว่าบางท่านนะครับที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยในช่วงของปลายเดือนตุลาคมท่านมีโอกาสนะครับผมที่จะได้ติดต่องานประสานงานร่วมงานกับชาวต่างชาตินั่นเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่ส่งออกนำเข้านี่ดีมากเลยนะครับบริษัทของท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จนะฮะรายได้ดีนะครับมีโอกาสที่ท่านจะได้โบนงโบนัสด้วยนะครับผมในปลายปีนี้แม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ก็ตามแต่นะครับท่านที่ทำงานด้านนี้มีโอกาสสูงมากนะฮะที่จะได้รับโบนัสนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้ไพ่สามไม้เท้านั้นบางท่านชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะโดนเรียกตัวนะครับจากทางครอบครัวให้ไปดูแลงานที่บ้านนะครับให้ไปดูร้านค้าให้ไปดูธุรกิจที่ทางบ้านเคยทำมาก่อนนั่นเองนะครับเพราะว่าบางท่านนั้นพอเรียนจบแล้วก็มาหาประสบการณ์นะครับในการทำงานร่วมกับคนอื่นนั่นเองนะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นท่านมีโอกาสที่จะได้กลับไปดูแลธุรกิจที่ทางบ้านของท่านนั่นเองนะครับผมไปสานต่องานของทางบ้านนั่นเองเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะอายุมากแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ว่าขอให้ท่านนั้นอย่าลืมนะครับเอาความรู้ใหม่ๆของท่านนะครับเอาความรู้เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆของท่านไปผสมผสานกับความรู้ของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็พัฒนางานของท่านนั้นนะครับให้ประสบผลสำเร็จดียิ่งขึ้นแน่นอนนะครับฐานลูกค้าเก่าก็มีความสำคัญแล้วก็การเปิดกว้างนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสื่อออนไลน์นี่นะครับเรื่องของการที่จะเก็บข้อมูลลูกค้าเรื่องของการที่จะขยายฐานลูกค้านั้น คนยุคใหม่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับผมก็เอาไปต่อยอดกันแล้วกันนะครับแล้วงานของท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จในวงกว้างนั่นเองนะครับรายได้ก็จะดีขึ้นนะฮะธุรกิจของท่านก็จะประสบผลสำเร็จผมว่าก็ดีนะครับคนที่คุณพ่อคุณแม่มีธุรกิจไว้ให้แล้วนี่ก็ไปสานต่อกันแล้วกันแต่ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ชอบนะครับสังเกตดูได้เลยนะฮะว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่นั้นทำธุรกิจทำมาค้าขายสมมติว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังเลยทีเดียวนะครับอยู่ในจังหวัดหนึ่งนี่นะฮะลูกๆนะครับก็ไม่ได้สนใจนะฮะไปเรียนหนังสือจบแล้วก็ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพไปทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ๆไม่ได้มาสานต่อธุรกิจของพ่อแม่ทั้งๆที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นนี่นะครับเป็นที่รู้จักของคนในจังหวัดนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอคุณพ่อคุณแม่แก่มากแล้วนะฮะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำก็เลยสูญหายไปอย่างนี้เป็นต้นอันนี้น่าเสียดายนะครับหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะทำหลายๆคนอยากจะได้นะครับแต่ว่าหลายๆคนมีแล้วก็ไม่อยากทำอย่างนี้เป็นต้น แต่ผมว่าไพ่ King of Swords นี่นะครับชาวราศีพฤษภครับเมื่อท่านมีความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานแล้วนี่บั้นปลายชีวิตของท่านนะครับเมื่อท่านได้ประสบการณ์มากขึ้นอายุมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น มักจะลาออกนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเองนะฮะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นไพ่ King of Wands นั่นเองนะครับคราวนี้มาดูทางด้านของบุตรบริวารของท่านบ้างนะครับไพ่ Page of Cup นั่นเองไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะครับบุตรบริวารของท่านนั้นจะเชื่อคำสั่งคำพูดของท่านอย่างดีนะครับลูกเต้านะครับผมก็จะเชื่อคำพูดคำจาของพ่อแม่นะฮะไม่ฝ่าฝืนคำพูดของพ่อแม่นะครับรับรองนะฮะจะเป็นลูกที่น่ารักมากๆรับรองนะครับว่าจะมีลูกน้องที่ช่วยงานท่านได้ดีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารอย่างแน่นอนนะครับอีกธุรกิจหนึ่งนะครับผมว่าที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับก็คือไพ่ The Devil นะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าดูแล้วน่ากลัวนะครับผมแต่จริงๆแล้วความหมายของไพ่ใบนี้นั้นตีความหมายได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับไพ่ The Devil นั้นถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานนั้นนะเป็นธุรกิจเทาๆนะครับเช่นอาจจะเป็นเรื่องของผับบาร์ร้านเหล้าร้านอาหารที่เปิดตอนกลางคืนอย่างนี้เป็นต้นนะครับธุรกิจกลางคืนอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าไพ่ The Devil นั้นให้ความหมายมาในลักษณะแบบนี้หรือว่าเป็นธุรกิจเทาๆการวิ่งเต้นอะไรก็ตามแต่ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับผม ส่วนไพ่ราชินีนี้นะครับก็สามารถที่จะตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของงานได้ด้วยเช่นกันนะครับนั่นหมายความว่างานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเช่นพวกเครื่องสำอางนะครับแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะครับเครื่องประดับของผู้หญิงนี่นะครับผมบอกได้เลยนะฮะว่าธุรกิจด้านนี้ของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนตุลาคมค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับจะสร้างรายได้ให้กับท่านนั้นเพิ่มขึ้นกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับและนอกจากนั้นท่านที่ต้องการอยากจะเปิดร้านดอกไม้ ชาวราศีพฤษภก็ทำได้นะครับผมจะเริ่มเอาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับผมและนอกจากนั้นไพ่ราชินีเนี่ยยังหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนั่นเองนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับคนยุคใหม่อาจจะหันไปทำการเกษตรนะครับโดยเฉพาะยิ่งการเกษตรแบบผสมผสานหรือว่าการเกษตรแบบปลอดสารอย่างนี้เป็นต้นนะครับหมายความว่าผลผลิตของท่านในช่วงปลายเดือนตุลาคมนั้นจะเจริญงอกงามดีได้ผลผลิตเยอะนั่นเองนะครับและนอกจากจะได้ผลผลิตเยอะแล้วยังขายได้ราคาด้วยนะครับปลูกพืชถูกจังหวะราคานั่นเองนะครับผมโอ้ถ้าหากว่าทำการเกษตรก็ดีเหมือนกันนะครับชาวราศีพฤษภดวงของท่านก็ให้ด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้เรามาคุยถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างชาวราศีพฤษภนั้นได้ไพ่การเงินที่ชัดเจนอยู่สองใบนะครับใบแรกก็คือไพ่ห้าเหรียญส่วนใบที่สองนั้นก็คือไพ่แปดเหรียญนั่นเองนะครับพูดถึงไพ่ห้าเหรียญก่อนว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมนั้นชาวราศีพฤษภนะครับมีโอกาสที่จะเสียเงินมากกว่าปกตินะครับบางทีรถราขับไปดีๆอาจจะมีปัญหาต้องเข้าซ่อมหรือว่าต้องเปลี่ยนยางอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าถึงช่วงที่จะต้องตรวจเช็คสภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับและนอกจากนั้นบางทีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านมันอาจจะเสียจะต้องเอาไปซ่อมหรือว่ามันซ่อมไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างนี้ก็เป็นเงินทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับส่วนไพ่ The Devil เนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะครับคนที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นมีโอกาสที่จะมาหลอกให้ท่านเสียตังค์นั่นเองต้องดูให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับ คราวนี้ส่วนไพ่ที่จะได้ตังค์หรือว่าไพ่ที่จะได้เงินบ้างนะครับก็คือไพ่แปดเหรียญนั่นเองชาวราศีพฤษภครับไพ่แปดเหรียญนี่ผมถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากเลยนะครับท่านจะได้เงินมาจากทางด้านใดหนึ่งก็คือจากงานของท่านนั่นเองนะครับงานดีนะฮะชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นงานของท่านมีความเจริญก้าวหน้าดีมากส่วนเงินอีกด้านหนึ่งก็คือจากการลงทุนนั่นเองนะครับท่านที่ชอบซื้อหุ้นเล่นหุ้นเทรดหุ้นต่างๆนี่หรือว่าท่านที่ลงทุนในคริปโตลงทุนในบิตคอยน์ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะได้กำไรก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองโอ้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับให้โชคทางด้านนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้โชคทางด้านของการเสี่ยงดวงนะครับอันนี้ก็คนละอย่างกันนะครับผมสรุปก็คือการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นมีทั้งได้เงินและมีทั้งเสียเงินนั่นเองนะครับ มาพูดถึงมุมของความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับไพ่ความรักของชาวราศีพฤษภที่โดดเด่นมากก็คือไพ่สามถ้วยนั่นเองนะครับหมายความว่าชาวราศีพฤษภที่คบกันมานั้นนะครับผม รู้สึกว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนั้น ความรักของท่านจะเป็นสีชมพูความรักของท่านจะสุกงอมเต็มทีแล้วนะครับมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจมั่นหมายกันไว้หรือว่าแต่งงานกันนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นท่านที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้บุตรหลานไว้เชยชมนั่นเองนะครับและบุตรหลานนั้นบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นเด็กน่ารักจ้ำม่ำตุ๊กปุ๊กนะครับเอาไปวางไว้ตรงไหนเขาก็จะจ้ำม่ำนั่งอยู่ตรงนั้นแหละนะครับผิวขาวเหมือนสำลีเลยทีเดียวนะครับเป็นที่รักใคร่เป็นที่เอ็นดูของผู้คนที่ได้พบเจอนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือเขาจะเป็นเด็กที่ดีเด็กที่น่ารักด้วยนะครับส่วนไพ่ราชินีถ้าตีความหมายในด้านของความรักของผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นหมายความว่าตัวท่านเองนั้นนะครับจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากแฟนของท่านจากสามีของท่านอย่างดีนะครับเหมือนกับว่าเขาตามใจท่านมากเลยนะฮะในช่วงของเดือนตุลาคมนี่อยากได้อะไรอยากทำอะไรเขาจัดให้เลยทันทีนะครับผมและที่สำคัญนะฮะสามีจะรักและก็ให้เกียรติท่านมากนะครับและดวงของผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นเป็นดวงคุณนายคนใหม่ด้วยนะครับเป็นดวงคุณหญิงคุณนายเลยทีเดียวไม่ใช่ธรรมดานะฮะและที่สำคัญนะครับดวงของผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมเหมือนกับจะส่งเสริมสามีส่งเสริมแฟนนะครับให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเองผมถือว่าเป็นดวงที่ดีมากเลยส่วนผู้ชายชาวราศีพฤษภนะครับดวงของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนั้นเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับหมายความว่าตัวท่านนั้นจะมีผู้หญิงเข้ามาสนใจหรือไม่การทำงานร่วมกับผู้หญิงนั้นจะดีนะครับผู้หญิงจะคอยเอาอกเอาใจดูแลงานของท่านค่อนข้างดีไปติดต่อประสานงานใดก็ตามแต่ถ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าเพศตรงข้ามนั้นบอกเลยเลยนะครับว่างานมันค่อนข้างที่จะราบรื่นนั่นเองนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนไพ่ The Devil นั้นนะครับถ้าตีความหมายในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับหมายความว่าอาจจะเกิดปัญหารักซ้อนขึ้นมาได้นะครับตัวของท่านนั้นอาจจะลุ่มหลงเพศตรงข้ามนะครับผมเขาเรียกว่ารักมากจนหลงเลยทีเดียวนะฮะหรือไม่ก็อาจจะหมายความว่าแอบคบกันนะครับมีคู่อยู่แล้วอาจจะแอบนอกใจคบซ้อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับคบกันจนในลักษณะแบบลึกซึ้งแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ นี่คือดวงของความรักของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับสิ่งที่พึงระวังสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงปลายเดือนตุลาคมก็คือไพ่ The Devil นี่แหละ อาจจะมีคนเข้ามาตีสนิทท่านนะครับดูแล้วบุคลิกของคนคนนั้นนี่น่าเชื่อถือน่าไว้ใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีผู้ชายบุคลิกดีดูท่าทางเหมือนจะมาจีบอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะทำให้ท่านนั้นใจอ่อนไขว้เขวไปได้แต่ว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของเขาไม่ได้มาจีบท่านนะครับแต่หวังผลอย่างอื่นมากกว่านั่นเองนะครับส่วนผู้ชายก็เหมือนกันนะฮะสิ่งที่ต้องพึงระวังก็คืออาจจะมีผู้หญิงบุคลิกดีหน้าตาดี เข้ามาตีสนิทท่านนะครับเหมือนมาชอบท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะฮะแต่ว่าเขาก็มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นด้วยเช่นกันอาจจะไม่ได้รักท่านอย่างจริงใจอย่างนี้นะครับอาจจะโดนหลอกโดนโกงได้บางทีอาจจะมีคนไปชวนลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้สำหรับชาวราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วผมขอกราบรบกวนทุกท่านเลยนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของผมด้วยจะเป็นการติชมก็ได้นะครับเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมนั่นเองและผมก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ